สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับวันนี้จะออก กับกลุ่มครั่งไบค์ครับ วันนี้จะตามกลุ่มครั่งไบค์ไปครับ จะไปเส้นไหนยังไง ตามไปดูกันครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญนะครับ กดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวไปปั่นด้วยกันครับผมไปครับ อันนี้ หัวลากมีสองครับออกจากโคมุง ไปครับไป เดืองบ ออกจากเดืองบมา วันนี้โชคดีอยู่หัวลากมีสอง ไปครับ คนครั่งไบ ไปเจอกันที่จุดนัดพบครับ ไปครับไป ถึงจุดรวมพลนะครับ จุดรวมพลคนท่ากว้าง บ้านแควครับ มีอีกไหม ผ่านบ้านแคว ผ่านบ้านแควไปครับ ผมมีแค่นี้มั้ง สองเสือหัวลากไปครับจ้า วันนี้ออกกับ สองเสือหัวลากครับ คนข้างใบ ออกมากับอากาศเย็นๆสิบแปดองศา วันนี้ จะปั่นไปไหนยังไงยาวๆยังไงไปดูกันครับตามไปดูกัน ตอนนี้ออกจากบ้านแควครับ วอร์มขานิดนึงออกจากบ้านแคว นะครับ ตามไปตามป้ายยาวไปยาวไป สองเสือหัวลากวันนี้ นะครับ ความสุขของ การปั่นครับคือการออกมาปั่น คนมักปั่นคือการออกมาปั่นครับ เส้นไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ ความสุขอยู่ บนลานครับ แค่ได้ปั่น นะครับ ความสุขของคนมักปั่น ขอแค่ได้ปั่น ไปครับไป ยาวๆตามกลุ่มไปเลย เราผ่าน ตอนนี้เราผ่านอบตท่ากว้างมาแล้วไปครับยาวๆอย่าไปอย่าไป ตอนนี้เราอยู่เส้นท่ากว้างริมปิงนะครับ เราจะไปริมปิงกัน โอเค เรากำลังตามผมไปริมปิงครับ ออกริมปิง นะครับยาว นะครับยาว ตอนนี้เราออกเส้น ท่ากว้าง ริมปิงนะครับ ปั่นยาวๆ ออกจากท่ากว้างมา ไปเส้นริมปิงครับยาวๆไป กับคนข้างไม้ สองหัวล่าง วันนี้ไปยาว ตามครับตาม ตามไปครับตามไป ตอนนี้เราก็ตามหัวล่างมาถึงสะพาน ศรีวิชัยนะครับทางครูบาศรีวิชัยแล้ว เราจะข้ามสะพานศรีวิชัยไปครับผมป่า นะครับ ครับตอนนี้เราก็ออกจาก ริมปิงนะครับจากริมปิงมา ข้าม ครูบาศรีวิชัยมาครับ เราเดินหน้า ไปสะปุ๋งครับ วันนี้เราจะไปที่สะปุ๋ง ไปครับตามไป หลังมีรถครับ มีรถหลังมีรถหลังมีรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่วนขวา
บนฟ้าวันนี้ครับ
วนขวาสปุงหนองคอบ เราจะไปแวะแวะชิมกาแฟสามดี
สามดี
กาแฟสามดีถ่ายรูป
ครับ
บ้านบ้านบ้านเดงกแวะไปบ้านเดงกไปถ่ายรูป
วันเดืองก ถ่ายรูป
สามดี
สามดีครับ
ครับสามดีชิมกาแฟสามดี
<laughs> วันนี้ไปสะปุ๋ง
วนขวา
บนขวา
หนองคอบ
สองข้อครับ
หกสิบโล
หกสิบโล
ครับเบาๆ
สบายสบายครับเบาๆวันนี้ เราหัวลากว่าไงครับ
เอาเลย
ลากว่าไง จะเอาความเร็วเท่าไหร่วันนี้
ฮะเบาเบาเบา
เบาไปก่อน นานๆเจอทีครับ
นานเจอดี
<laughs> ครับผม
เบาไป สามสิบสุด
ครับ ครับตามผมไปครับ เส้นทางเลียบริมปิงครับ ฝั่งลำพูน ถนนสว่างมาก ปั่นสบายๆอากาศเย็นๆน่าปั่นมากครับ ไปครับตามยาวๆครับยาวๆตามยาวๆ คนมักปั่นครับ ถ้าชอบปั่นอย่างนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ กดติดตามให้ด้วย เราจะไปปั่นด้วยกันครับ ปั่นทุกวันออกทุกวัน สนุกทุกวันครับ ไปครับตามผมไปครับ ไปครับ เราผ่าน สะพาน แม่ของมาแล้วนะครับ สะพานไอ้ถนนเส้นนี้ครับปั่นสบายครับ รถไม่เยอะ ทางกว้าง ปั่นสบายครับ เส้นนี้ทำเวลาได้ ทำความเร็วได้ นะครับ เส้นเรียบริมปิงฝั่งลำพูนครับ ไปครับเราจะไปป่าซางกัน อย่าครับตามไป โอเคครับตอนนี้เรา มาถึงแม่กาแล้วครับสะพานแม่กา เราจะไปป่าซางครับ ข้ามที่สามแยก ปากลอง ไปครับ ตามผมไปครับยาวๆ ไปครับไป เข้าเขต บ้านปากลองครับ ไปครับยาว เขตบ้านปากลองแล้วจะรู้สามแยกครับไปครับ ปากลองครับ นะครับ ครับไปยาวๆตอนนี้เราเข้าบ้านปากลองนะครับ เราจะเข้าป่าซางกันไปครับ ไปครับไป ความสุขของการ ปั่นครับคือการออกมาปั่น ครับ ความสุขของคนมาปั่นคือการออกมาปั่นครับ คือการได้ออกมาปั่น ปั่นเร็วปั่นช้าขอให้ได้ปั่น คนมาปั่นครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ที่สำคัญครับกดติดตามนะครับ เราจะไปเที่ยวด้วยกัน นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง สามแยกบ้านปากลองครับ ซ้ายเข้าลำพูนขวาไปป่าซาง ครับผม จะรอนิดนึง รถเยอะ ไปครับ ไปครับ สะพานน้ำแม่กวง ใช่ครับ สะพานน้ำแม่กวงครับ ผ่านตลาดสบทาไปครับ ครับสามแยกสี่แยกสบทา กาดสบทา ครับไปครับยาว วันนี้วันนี้ดูเงียบเหงานะครับเงียบ คนไม่คึกคักกว่านี้ครับ ไปครับ เราไปสะปุ๋งกัน ไปไหมไปป่าซาง ผ่านป่าซางเข้าสะปุ๋งครับไปครับ เส้นนี้ความยาวอยู่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดกิโลครับ ขึ้นไปสะปุ๋ง มีเนินนิดๆครับ ไปครับยาวกับหัวลากสองเสือ คนข้างไปครับ วันนี้ออก ขึ้น สะปุ๋งกับ สองเสือคนข้างใบครับ ไปครับยาวๆ ตอนนี้เราออกจาก ไปสะพานแล้วนะครับเราจะเข้าป่าซาง ครับ วันนี้เราปั่น ระยะทางอยู่ที่ห้าสิบกิโลครับ เบาๆ ห้าสิบหกสิบโล ครับ กับความเร็วคงที่ครับ ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไปครับ ความเร็วอยู่ที่สามห้า ครับยาวไปตามผมมาครับ ครับไปครับผมครับ เจอกลุ่มครับสวัสดีครับ ครับผม กลุ่มปั่นชิวๆครับป่าซาง ผ่านไปแล้ว นะครับแต่เราจะขึ้นสะปุ๋งกันไปครับ ครับตอนนี้เราก็ ไปถึงแยกสะปุ๋งแล้วนะครับ ไปครับ ไปแยกสะปุ๋งกัน ไปครับอย่าไป แล้วเราก็มาถึงแยกสะปุ๋งครับ ไปครับตามป้าย อันนี้ก็ เราถึงแยกสะปุ๋งแล้ว กับหัวลากสองหัวครับ ไปครับ ตามไปตามไป หลังว่างครับหลังว่าง เราจะเลี้ยวขวาครับ ไปข้ามสะพานบ้านเรือน ข้ามสะพานแม่น้ำปิงบ้านเรือน แล้วก็ไปเข้า หนองคอบกัน โอเคครับ เราไปเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เท่าไหร่นะครับหกสิบโล
หกสิบโล
นะครับถึงเจอแล้ว ไอเราออกจากสะปุ๋งครับ จะไปสะพานบ้านเรือนข้าม ไป ที่หนองคอบครับ ไปครับยาวไปครับกับหัวลาก
เป้าหมายเป้าหมายกาแฟสามดี
เป้าหมายสแปกาแฟสามดี เดืองงกครับ
กาแฟสามดีนะงก
บ้านเดืองงก ครับผม ตอนนี้ยาวครับยาวไปอยู่
เรือ
<laughs> หัวลากยังคงที่ครับหัวลากยังลากคงที่อยู่ ครับ แต่เริ่มหอบแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปสะพานบ้านเรือนครับ ข้ามสะพานแม่น้ำปิงกัน นะครับ นะครับว่าตามหัวลากไป นี้เป็นเส้นทางสะปุ๋งครับ จากแยกสะปุ๋งไปบ้านเรือน ไปหนองคอบ ครับ ตามไปครับ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้ามืด เหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิม ออกมาเมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้นครับ สวยทุกวัน สำหรับคนนักคนปั่นครับ ครับ ความสุขอยู่ที่การปั่น คนมาปั่นครับ ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามครับ เราจะปั่นไปด้วยกันครับสนุกด้วยกัน นะครับตามไป ตอนนี้เรา ถึงสะพานบ้านเรือนนะครับออกจากท่าตูมมาแล้ว เราจะขึ้นสะพานบ้านเรือนนะครับ ข้ามแม่น้ำปิงกัน ไปครับ ไปครับยิงยาว เราจะตรงไป ไปครับไป เราขึ้นสะพานบ้านเรือนครับข้ามแม่น้ำปิง ไปครับยาว ไปครับยิง ยิงครับยิงยาวยิงยาวยิงยาว อัดครับอัดเลยอัดเลยอัดเลย ไปครับอัดเลย นี่ครับเราขึ้นนะสะพานบ้านเรือนนะครับ ข้ามแม่น้ำปิงแล้วครับ ลากเขา ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาแล้ว หัวลากตามมาอยู่ หัวลากตามมาอยู่ นะครับ นะครับยาวๆ วันนี้ยังมืดอยู่ครับ มองอะไรไม่เห็นวันนี้ ไปครับยาวๆ ดูว่าลากจะเข้าหนองคอบหรือเปล่า ไปครับไป ตามไปครับตามไป โอเคครับกลับหนองคอบครับเข้าหนองคอบแล้วยังไม่สว่างเลย ครับ ไปต่อ ทางเส้นนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ มันมีรอยปะตลอดทาง ปะปะ ปะชุนตลอดทาง ซ่อมทางครับ ปั่นจักรยานต้องระวังหน่อย ถ้างั้นจะล้มเอา โอเคครับไปต่อครับ นะครับ แยก บ้านล้องกุดลงวัวครับ ท้องฟ้ายังไม่แจ่มครับวันนี้ ตะวันออกสาย <laughs> ตะวันตื่นสาย หกโมงละ ตะวันยังไม่ขึ้นเลย ไปครับ ยาวต่อยาวต่อ ตามกลุ่มหัวลากต่อครับ ช่วงนี้ถนนกำลังซ่อมแซมนะครับ นักปั่นควรที่จะหลบเลี่ยง เส้นนี้ เส้นแม่กา เพราะกำลังจะ เริ่มการก่อสร้าง ซ่อมแซมครับปรับปรุงซ่อมแซม นะครับ แม่กา นะครับตามไปตามไป ทางเส้นนี้กำลังซ่อมบำรุงนะครับ นักปั่นถ้าจะปั่นเส้นนี้ก็ต้องควรระวังนิดนึงครับ ทางถนนมันแตก กำลังจะซ่อมแซม นะครับไป ไปครับตามไปอยู่ตามไปอยู่ นะครับยาวไปยาวไป มามามา เจอวงเวียนช้างครับ แม่คอง ไปครับ วงเวียนช้างตามมาแล้วครับสองคนสองเสือ นะครับเจอตรงแม่ของครับ นะครับตามไป ตรงนี้ท้องฟ้าเริ่มจะมามาครับ กับหัวลาก
มักลาบอ่ะนั่นก็สายลาบ
สายลาบ
สายลาบมักลาบ
วันนี้ วงเวียนช้างตามมาสองเสือครับ ที่แม่ของ นะครับ สุดท้ายเรามีหัวลาก สี่เสือสี่หัวลาก นะครับ ครับ โอเคเราถึงแม่ของแล้วครับหาครับป้าย โอเคครับตอนนี้เรา ข้ามขัว อินทรวิชัยครับ ขัวแม่ของกลับบ้านนะครับ ตามไปตามผมไปครับ อันนี้ออกจากแม่ของครับไปริบปิ้ง นี่หัวลากสี่หัวลากสี่หัวลากเบาๆไปเบาๆ เราจะไปเที่ยวเดืองงกครับ กลับมาแล้วไปหากินกาแฟเดืองงกบ้าง ชิวๆที่เดืองงกบ้างกลับบ้านครับกลับบ้านเรา นะครับ ไปครับไปท้องฟ้ากำลังแจ่มออกมาแล้วครับตอนนี้ ท้องฟ้าออกเปล่งออกมาสายครับแจ่มออกมาสาย เราเกกลับบ้านแล้ว บางคนมีงานต่อครับ ไปครับยาวยาว เราออกจากแม่ของครับออกจากแม่ของมาแล้ว เราจะเข้าริปปิ้ง ไปเดืองงกครับ ออกริปปิ้งครับ ไปท่ากว้าง ท่ากว้างเดืองงก ก็มุ่งกลับบ้านครับ เช้านี้มีงานครับ ทำงานกันแต่เช้า เลยวนกลับมาแต่เช้า ไปเอาเดืองงกอีกทีนะครับ รู้ว่า สาม ดี กาแฟ สาม ดี ครับ ที่เดืองงก <laughs> สาม ดี ที่เดืองงกครับ พูดผิด ไปครับไปยาวไปยาวไป จอด ชะลอครับข้ามหัวสะพาน ชะลอนิดนึง รถเยอะ ลานครูบาศรีวิชัยครับ กลับมาทางเดิมครับ กลับมาผ่านหน้าลานครูบาศรีวิชัยเหมือนเดิม นะครับเข้าเดืองงกครับ นะครับ ไปหากาแฟจิบเย็นๆสบายๆ ก่อนกลับบ้านครับ ที่เดืองงกบ้านเรา นะครับไป <laughs> ไปครับ เข้าท้ากวางออกเดืองกเข้ากัวมุงจบ ไปครับยาว ยาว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  ตามกลุ่มครับตามกลุ่มมาตามกลุ่มป้าย นี่เราจะเลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าทากวาง นะครับไป ยาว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  นะครับยาวไป นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะ สิงห์นักปั่นนะครับ มาเลยครับเชิญเลย บ้านหนึ่งของเราเองใกล้ๆไม่ไกล เดินชมบรรยากาศครับ ชมได้ ชมได้ไม่เสียตังค์ครับ เขา วาดมานานยังครับ หกเดือน ตั้งแต่เริ่มวาดนี่คือหกเดือนใช้เวลาหกเดือน
มันจ้างไง
อืม
จ้าง
ครับวาดมานี้กี่เดือนครับหกเดือน เริ่มต้นวาดยังไงครับ
เริ่มจากในบ้านก่อน
ในบ้านก่อน
ผนังเริ่มจากผนัง
อ๋อ ครับ
ผนังในบ้านอ่ะ
ครับ
อันนั้นฝึกมือ
อ๋อ
แล้วฝึกเสร็จแล้วก็ออกออกมาข้างนอกละ
ออกมาข้างนอกแล้ว
แต่เป้าหมายมันมันก็จะให้เต็มอ่ะเนาะ
ครับ
ค่อยๆออกมา
อืม
เนาะ
ครับ
ก็ จะทำสตูดิโออยากทำอยากทำเป็นสิ่งแรกเลยนะ
อ๋ออยากทำสตูดิโอครับ
อยากทำเป็นสิ่งแรกเลยอะที่ที่ที่ ที่ทำสตูดิโอแล้วก็ เขียนเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งรองนะ
ไอเขียนรูปนี้มานานยังครับ
ก็เรียนมาสามสิบเอ็ดปี
อ๋อ
จบมาสามสิบเอ็ดปีแล้วเข้าทำงานทำงานมาสามสิบปีก็เขียนไม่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 เยอะไม่ใหญ่
อืมครับ
มันต้องเขียนใหญ่
อืม
เขียนให้มันปักใจของคนดูเนาะ
ครับ
อยากเขียนอยากเขียนมานานแล้ว ก็เลยเอามาลงอย่างนี้ก่อนก็ในเมื่อมันมีประโยชน์ต่อชุมชนประโยชน์ต่อคนอื่นเนาะก็จะอยู่อย่างนี้ไปก่อน
อืมครับอันนี้เปิดหรือยังครับเนี่ย
อีกไหม ยัง
จะเปิดเมื่อไหร่ครับ
ก็ถือว่าก็เปิดไปแล้ว
เปิดเมื่อไหร่
เปิดเมื่อวันที่สอง
อ๋อ
วันที่สองเป็นวันเกิดดีตอนแรกตอนแรกไม่ให้เข้า
ครับ อ๋อครับ
ยันพยอเข้าเอาแล้วนึกเลยเอามันเป็นวันเกิดก็เลยเปิดทั้งเพจเปิดให้เข้าชม
อ๋อเปิดให้เข้าชมเลยอืม
จริงๆก็ให้เข้าชมตลอดแต่ว่าไม่ไม่เอาข่าว
ครับ อ๋อ
ไม่ได้แชร์
ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มเขียนเริ่มทำก็
location เลย ก็มีคนมาดูอยู่แล้ว
มาดูอยู่แล้วอืมแต่ หลังๆนี่คือลงเพจ
อ่าเปิดเพจ
อ๋อครับ
เพจเปิดมานานแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แชร์
อ๋อครับ
มีคนแอบเข้ามาดูอยู่
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้แชร์ location อะไรเงี้ย
ครับ
พอเปิดปุ๊บเปิดวันที่สองอ่ะ วันที่สามข่าวเอาไปลงเนาะ
อ๋อครับ
วันที่สี่ห้าหกสามวันเนี่ย
คนก็ทยอยมาเลย
คนเยอะแล้วบ้านเรานี่มันเหมือนไม่ใช่บ้านเราละ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
<chuckles> อ๋อ
ออกบ้านมาก็เจอผู้คน
เจอเลย
แล้วก็ยิ่งเยอะ
อืมก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดเช็คอินใหม่
เราเราไม่เคยรู้เนาะแต่แต่ผมก็เดานะมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันไม่เยอะขนาดนี้
ครับ อ๋อครับ
เดาว่าจะมีการมาทำข่าวอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะทั่วไป
อ๋อ
แล้วมันมีสถิติด้วยไง คือเราจะรู้ว่าข่าวถ้าออก
อ๋อครับ
สถิติมันที่ออกไปมันเป็นยังไงตอนนี้เรารู้
ครับ
อย่างวันแรกเนี่ยวันแรกที่ไอ้พวกพวกเต่าเนาะติดไปกับข่าวไทย พี บี เอส อ่ะ
อ๋อครับ
มีคนเข้าชมแสนสี่คืนเดียว
อ๋อคืนเดียว
คืนวันเสาร์
ครับ
แสนสี่ตอนนี้
อืม
ตอนนี้ภาพข่าวที่เป็นข่าวเป็นวิดีโอ ภาพวิดีโอที่เขาทำทีวีแล้วเขาทำเป็นคลิปยูทูบเนาะ
อา ครับ ยูทูบ
สามสี่แสนละ
อ๋อ ครับ มันงานศิลปะ
หรือว่ามันเรื่องปกติก็ไม่รู้
ครับ งานศิลปะบางครั้งคนสนใจครับ
อย่างอย่างถ้าเป็น ถ้าคุยกับนักท่องเที่ยวเนาะเขาบอกผมก็ดูมาทั่วแล้วนะ
ครับ อืม
เขาบอกที่เนี่ยมัน มันแตกต่าง
อืม
ที่อื่นอาจจะสวย
ครับ
ที่อื่นอาจจะดีที่อื่นอาจจะหรูแอร์เย็นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่าแต่ที่นี่มันไม่ใช่
แต่อันนี้มันเป็น
มันเหมือนคนเราอยู่กลางป่าแล้วลุกขึ้นมาทำ
<chuckles>
ลุกขึ้นมาทำกันเอง
ครับ
อยู่กลางชุมชนกลางป่ากลางในที่ที่คนนึกไม่ถึง
อา
ลุกขึ้นมาทำไม่ใช่ว่าจ้างเกาหลีมาเขียนอะไรเงี้ย
ครับ
คือมันมันเหมือนไม่ไม่ได้รังสรรค์จากจากคนที่ชำนาญการอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันเหมือนทำมาจากคนในพื้นที่
อา
มันเหมือนเอาภูมิปัญญาที่มันมันอยู่มันฝังรากเหง้าอยู่ในในชุมชนเรา ออกมาทำกันใครเล่นดนตรีเมื่อวานก็มีคนมาเล่นดนตรี
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ตังค์มาทำมาปล่อยของกัน
อ๋อ มาเล่นตอนนั้นเฉยๆ
ผมก็เลยบอกอ่ะใครมีอะไรก็มา
อืม
คือตอนเนี้ยชุมชนกำลัง วิเคราะห์
ครับ
วิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรแล้วเราจะทำยังไง
อา
ช่องทางมีอะไรบ้างแล้วเขากำลังคิดวิเคราะห์กันอยู่
ครับผม
ผมผมแอบสังเกตเนาะก็อย่างดนตรีเขาก็ตัด
อา ครับ
ต้องดูอย่างอื่นด้วย อย่างอื่นจะมีอีกไหมคือคือเราเรายังไม่
อืม
ไม่ยังยังคิดไม่ได้กัน
นี่มัน
ค่อยค่อยๆ
มันกำลังเริ่มจุด จุดแรกครับตอนนั้นก็มีคนมา
แรก แรกคือมันเอาออกมาจากไม่มีอะไร
อืม มันคุ้มอะ มันถ่ายรูปแล้วก็โอเคครับ
อ่าต้องถ่ายเป็นเนาะ
ครับ ถ่ายเป็นครับ ต้องดูมุม
ถ้าถ่าย
แล้วจุด จุดเริ่มต้นคือยังไงครับเนี่ย คิดยังไงที่จะ
ก็ต้องการต้องการคือเดิมเนี่ยคิดมานานแล้ว
อ๋อ
คิดคิด เอ่อคิดถึงชุมชนเนาะ
ครับ
เป็นสิบสิบปียี่สิบปี
อืม
ไอ้จะทำอะไรให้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 เป็นที่รู้จัก
อืม
คิดถึงขนาดต้องปลูกหญ้าใต้ต้นลำไยไหมหนึ่งให้มันอุ้มน้ำ ให้น้ำลำไยมันไหลลง
เข้าใจ อา
ถ้าเรามี มีหญ้าเราซับน้ำมันก็ต้องไม่สั่นไป
อืม ครับ อืม
ต้องแค่อุ้มน้ำ
ครับ อุ้มน้ำ
แต่เขาหญ้าตายใบไม้หล่นทับ แล้วเขาคิดคิดทุกอย่างอะทำลองสังเกต มันไปไม่ได้
อืม
มันไม่น่ามามันถ้ามีหญ้ามันน่ามาเนาะ
ครับใช่
นอน
อา
กาแฟใต้ต้นลำไยอะไรเงี้ย
<chuckles>
แต่ว่ามันก็ต้องเป็นลานโล่งๆพอที่จะสวยๆตรงนี้ไม่มีไงมันเป็นแปลงเป็นแปลง
นะครับใช่ พอที่จะได้ดู ครับ
คือมันต้องเป็นโล่งๆแล้วตรงลำไยยกสูงมันจะสวยลำไยยกสูงก็ลำไยแก่เขาก็ตัด
อืม ครับ ได้
ตัดแต่งให้มันเตี้ยเพราะมันเก็บยาก
ครับ เก็บยาก
มันก็เป็นเงื่อนไขน่าทำตลาด ตลาดอยู่ข้างล่าง
อา ครับ
มันร่มรื่น
ครับ
มันร่มรื่นแล้วมีกิ่งมีอะไรใส่ไฟใส่
อืม
เป็น เป็นอินดี้เป็นอะไรเนี้ยได้หมด
ครับ
สวยมากแต่แต่เขาบอกมันสูง
เออ เดี๋ยวนี้มัน ครับ อืม
มันสูงแล้วมันเก็บยากมันไม่มีคนเก็บสูงขนาดนั้นมันสูงหาคนเก็บยาก
อ๋อครับ มันต้อง ต้องดูคนที่ ที่ ครับ เจ้าของสนใจ
ก็เจ้าของสวนก็ ถ้าถามว่าถ้ามันมีโอกาสผมว่าเขาทำนะ
ครับ
ผมนี่แหละ
อืม
ผมว่าเขาทำอยู่ แต่แต่เราต้องไปให้โอกาสเราต้องไปให้ความรู้
ครับ
ต้องไปเป็นหา
นี่ครับสวยไหม มันนะครับรูป สาม ดี ดูรูปในทะเลนะครับ บรรยากาศเหมือนในทะเล เหมือนอยู่ทะเลครับ เนี่ย ประมาณนี้ได้เลย ครับ ถ้าใครชอบก็มาเที่ยวนะครับเดืองกบ้านเรานี่เอง โอเคครับวิดีโอนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ทีนี้ เรามาจบที่ งาน สาม ดี ของบ้านดวงงกครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันครับผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ งานรูปวาด สาม ดี ครับงานดวงงก